พรอันใด อันว่าประเสริฐแล้ว อันว่าดีแล้ว ขอจงได้มาเกิดแก่ท่านทั้งหลาย Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ มะกุมังกุปัตตยมังกุปัสสกปติยันติ นารายณ์มะกุสมาหังกยันเต อิโปกปรยันอมังกุปะสกปติยะมะกุสมากันตี อิโรสมังกุตตรยันนมังกุปราอสิกิปรกันติ สาธุ มะกุปรยะอมังกุมังกุปติยะมะกุกุสกปติยันติ ให้ความสุขความเจริญทั้งหลายจงมาบังเกิด เป็นดังน้ำมนต์ เป็นดังน้ำทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์ แก่มวลมนุษย์ ด้วยศีลด้วยธรรม และด้วยคุณธรรมความดีทั้งปวง สาธุ